ไปตามหมายเลข
ขบวนด่วน86เข้าเขต ขออภัยครับขบวนด่วน85เข้าเขต อำเภอหลังสวน อำเภอหลังสวน มีผลไม้มากมาย หลากหลายชนิด เช่น เงาะโรงเรียน ทุเรียน แล้วก็มังคุด ได้ขึ้นชื่อว่า เป็นอำเภอหลังสวน เนื่องจากว่ามีผลไม้มากมาย กล้วยก็มี แต่ส่วนมาก จะเป็นทุเรียน และมังคุด จะเยอะหน่อย ในเขต อำเภอหลังสวนครับ หลังสวน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับที่สถานีหลังสวนที่นี่สถานีหลังสวน ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีหลังสวนก่อนได้ลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่เทียบในชานชาลาทางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนที่ 85 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพสุดปลายทางสนามนครศรีธรรมราชครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขบวนรถที่วิ่งมาหลังสวนกำลังอยู่รับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีไชยาสถานีสุราษฎร์ธานีเป็นสถานีถัดไปครับ สถานีหลังสวนในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตาม และเจอกันคลิปต่อไป ขบวน 85 ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในอำเภอไชยา อีกสักครู่ ก็ถึงจะถึงสถานี ไชยาครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี พวก รังนกขาย จะมาหาที่นี่ ตอนนี้ขบวนที่ 85 กำลัง ทำเวลาตัวเอง ก็สามารถทำเวลาตัวเองได้นิดหน่อยครับ ก็ยังล่าช้าอยู่เหมือนเดิม